แม้กระทั่งวันเดตก็ยังทะเลาะ
ทะเลาะกันแล้วก็จะบอกว่าสถานที่แห่งนี้
ที่ถ่าย Club Friday Show เนี่ยเหรอ
ที่นี่ที่ถ่าย Club Friday เนี่ยค่ะเป็นที่ที่เราเดทกันครั้งแรก
เออเออ
ค่ะทำไมอะ
ก็ทะเลาะกันในเดทครั้งแรก
ทะเลาะกันที่ห้องน้ำชั้น2แต่จำไม่ได้แล้วนะว่าเรื่องอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ทุกเรื่องเลยกลายเป็นว่าเราไปเคลียร์กันในห้องน้ำแล้วก็พูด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 ทะเลาะทะเลาะทะเลาะเหมือนกับอ๋อมจับตัวเขาอะแล้วเขาก็สะบัดเขาก็เลยหยิบ
ค่ะ
นาฬิกาเขากระชากออกมาแล้วเขาก็ เคลื่องออกไป <laughs> แล้วก็กระทืบนาฬิกาอย่างเงี้ย
โอ้
อ๋อมก็แบบทำอะไรอะ
เสียดายนาฬิกานะ
ค่ะ
ทำอะไรอะ
เพราะทำให้หนูเงียบเนี่ยเหรอ
เธอกระทืบทำไมอะอันนั้นเป็นการที่เราเงียบเลยค่ะโรเล็ก
ค่ะ อืม
พังเลยอะ
จบทุกอย่างทุกอย่างจบทุกอย่างความสนใจเปลี่ยนไปเป็นประเด็นโรเล็ก
เปลี่ยนไปเป็นแบบเฮ้ยทำทำไมอะแล้วเราก็แบบโกยโกยโกยเฟืองโกยหน้าปัดโกยอะไรพวกนี้ค่ะที่เป็นเศษเศษโกยโกยโกยแล้วบอกว่าเฮ้ยเสียดายอะทำทำไมอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออๆค่ะ
เขาก็คงเสียดายเหมือนกันแหละแต่เขาก็ยังเก๊กอยู่
อืม
ให้มันพังไปเลยนู่นนี่นั่นเราก็บอกเฮ้ยเสียดายอะทำไมทำอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็แบบว่าก็พยายามเย็นลงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหยิบอะไรเคลี้ยงอีกเขาร้อนเราต้องเย็น
เคลี้ยงอีก แต่การทะเลาะแต่ละครั้งมันใช้พลังเยอะมากนะน้องอ๋อม
พลังแรงสูงมากเลยอ่ะ
ค่ะ เนาะ
แต่ก็แค่2 ปีแรกเท่านั้น
แต่เป็นแค่2 ปีแรก
นี่คือสามีที่เราอธิษฐานขอมาเลยนะ
ใช่อธิษฐานขอมาเลยว่า
ไปอธิษฐานที่ไหน
อธิษฐานเองทุกคืนเลยค่ะ
ตอนขอว่าอะไรอะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อขอว่าคือหลังจากที่ แฟนคนแรกของเราเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เรา เฮิร์ตเรารู้สึกว่าไม่โอเคเราก็ขอให้เจอคนที่เขารักลูกมากๆเจอเลยเจอแบบคนนี้แล้วก็แต่งงานเลยจะไปเจอคนนี้แหละค่ะเขารักลูกมากๆจริงๆจนแบบไม่ต้องรักมากก็ได้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้รักมากจริงๆเลย
คู่นี้ก็แปลกนะคือทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้คือเท่าที่เราเจอมาเราจะเจอแบบว่าปัญหาเรื่องหวงหึงนอกใจอะไรนี่คือไม่มีคู่นี้
เออ
ไม่มีค่ะเพราะว่าออกมาอธิษฐานไว้ด้วยก็บอกว่าขอให้เจอคนไม่เจ้าชู้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็แบบว่า
แต่ลืมไปนิดนึงนะไม่ได้ขอคนไม่ทะเลาะกัน
ไม่ได้ขอเลยขอแบบว่ารักเรามากๆดูแลเราแล้วเป็นคนดีไม่เจ้าชู้
ค่ะ
เขาให้จะมาครบเลยอ่ะ
ขยัน ให้ครบเลยค่ะ
รักมากจนกระทั่งสักรูปของหน้าของน้องอ๋อมไว้ที่ตัวเขาเลย
ใช่ค่ะสักรูปหน้าอ๋อมกลายเป็นหน้าคุณแอนทองประสม <laughs>
<laughs> จริงเหรอ
คุณเล่นก็คือตอนแรกมันเหมือนแอนจริงๆเพราะว่าแสกกลางอะไรอย่างเงี้ยแอนบอกอ้าวนี่รูปฉันนี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ <laughs>
อันนั้นเป็นรูปรอยสักแรกที่เขาอยากที่เขามีเขาก็อยากจะสักแต่เขาก็ไม่รู้สักรูปไหนดีเหมือนเป็นเซอร์ไพรส์อะว่าไปสักมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่รูปนี้นะอะไรเงี้ยอ๋อมก็แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์นะเนี่ยสักรูปหน้าเราคือนอกใจไม่ได้นะอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บอ๋อมก็บอกทำไมสักรูปนี้เขาก็ให้เหตุผลว่า รอยสักทุกอันน่ะมันแบบถ้าเกิดกาลเวลามันเปลี่ยนไปเนี่ยมันสามารถเอาได้แต่อันเนี้ยมันจะไม่เชยมันเป็นเมียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลย
ค่ะ
อืม
ให้ผลแบบนี้
ก็เป็นเหตุผลที่ก็น่ารักก็เชื่อก็ได้
ก็โอเค ก็เชื่อได้ค่ะ
โอเค แต่งงานปั๊บปัญหาที่ตามมาตอนนั้นคือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีลูกยาก
เป็นคนมีลูกยาก
จนตอนแรกก็คือเกือบจะไปใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์คืออิกซี่
ใช่ค่ะวันดีคืนดีก็
ค่ะแล้ว
เคลียร์งานทุกอย่างแล้วเหมือนกับพร้อมแล้วอะค่ะพร้อมว่าจะเป็นแม่คนแล้ว
ค่ะ
ก็ไปเราไปหาหมอกัน ไปปรึกษา กันทำเลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำ
ค่ะ
ICSI เลยก็ไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็ตรวจ เฮ้ยคุณอ๋อม คุณอ๋อมรู้สึกว่าคุณอ๋อมแบบท้องไหมอ๋อมก็บอกเฮ้ยไม่รู้สึกเลยคุณหมอ ไม่รู้สึกเลยอ่ะมันไม่มีแพ้ไม่มีอะไรไม่มีเหตุการณ์แพ้ท้องเลยหมอบอกว่าแต่ผนังมดลูกมันหนามากเลยนะเนี่ยสักพักนึงคุณหมอก็เดินมาในห้องเขาก็บอกว่า
อืม
คุณอ๋อมคุณเอขอแสดงความยินดีด้วยนะ คุณท้องแล้วอ๋อมก็ฮะ อะไรนะคะคือเหมือนแบบหูดับวิ่ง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 คือแบบว่า ในใจคิดไม่ต้องเสียตังค์เลย
วนกลับมาที่เรื่องเงินอีกครั้ง
ไม่ต้องเสียตังค์อะ แล้วหันมองหน้าเอเขาก็ยังแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยอ๋อมก็บอกเฮ้ยท้องแล้วเหรอเป็นไปได้เหรอเนี่ยถามคุณหมอหมอคะแล้วหนูจะ ฝากท้องยังไงอะเหมือนกับวันนั้นคือตั้งใจจะไปทำ
ค่ะ
หมอก็บอกก็ฝากได้เลยค่ะ หมอก็คงเซ็งอ่ะ
ตอนตอนนี้
ไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ละฮะ
ตอนนี้3 ขวบแล้วค่ะ3 ขวบย่างเข้า4
อ๋อ
ขวบเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ
Club Friday Show.